อ่ะ นะครับ สีเขียวอันนี้ครับ ทั้งหมดเนี่ย มันคือ operating model มันคือคุณจะเรียกเป็นคุณจะเรียกเป็นลักษณะของการประกอบธุรกิจก็ได้นะครับอ่ะอาจารย์ถามหน่อยนะครับคุณคิดว่าเวลาคุณประเมินองค์กรหรือหุ้นที่คุณลงทุนคุณต้องประเมินสีเขียวเนี่ยครับอ่ะไล่เช็คกันนะครับคุณต้องประเมินว่าเขาไปลงทุนแล้วเติบโตไหมต้องต้องประเมินไหม ดูเนาะ แล้ว working capital การบริหารเงินทุนเวียนดูไหมฮะ cash flow ดูไหมครับดูนะครับ risk management ดูไหมครับบริหารความเสี่ยง ดูเนาะยิ่งช่วงนี้เป็นไงครับพวก export import กู้เงินต่างประเทศตายเลย ยู เอส ดอลลาร์ถูกไม่ถูกครับนะครับต่อนะครับ business financing ระดมเงินทุนจากไหนออกหุ้นทุนไหมหรือจะออกหุ้นกู้แล้วหุ้นกู้แบบไหน straight bond convertible bond perpetual bond ถูกไหมครับสารพัดวิธีเลยถูกไม่ถูกครับก็ต้องดูนะครับ supply chain marketing cost management เอช อาร์ operation tax management เอาจริงๆพื้นที่สีเขียวนี่ดูหมดไหม ดูหมด นักลงทุนคนหนึ่งถามว่าดูหมดเนี่ยอาจารย์ประเมินมาบอกผมได้ไหมว่าหุ้นควรเทรดกี่บาท กลับมาประโยคเดิม ผมก็บอกว่าผมบอกไม่ได้เพราะคุณต้องไปเข้า valuation model ถูกถูกไหมฮะแต่สุดท้าย area สีเขียวตรงนี้ครับคุณต้องใช้ข้อมูลถูกไหมฮะเพื่อมา justify แล้วขย้อนออกมาเป็น value driver ถูกไหมถูกครับ แล้วอันนั้นเป็นเรื่องของนักลงทุนแต่ละคนที่ต้องมานั่งมโนหรือตัดสินใจเอาเองผมตอบไม่ได้ คำถามคือข้อมูลที่ใช้ในการ judge พวกนี้มันมาจากไหนนะครับทางซ้ายครับ ข้อมูลเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพโอเคไหมครับเชิงข้อมูลเชิงคุณภาพวันนี้ผมไม่แตะนะผมรู้ว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยมันสำคัญเช่น governance สำคัญไหม คุณภาพของ เอ ซี Audit Committee สำคัญไหม สุดติ่งเลยถูกไหมครับคือคือถามว่าอาจารย์ครับเอ่อ governance บริษัทได้ออกมาห้า ห้าดาวมันจะมีมันจะมีห้าเขาเรียกอะไรมันจะเป็นภาพอยู่ห้าภาพอะถูกไหมมันสเกลสี่ สาม สี่ ห้าได้ห้า ห้าเต็มห้าเต็มเนี่ย มันแปลว่าหุ้นจะขึ้นกี่บาท คือทุกคนก็จะมาผูกติดแบบนี้หมด ถูกไหมผมก็บอกว่าเพราะคุณต้องให้น้ำหนักแล้วล่ะครับว่าคุณให้สกอร์พวกนี้อย่างไรมันถึงต้องมีพวก ซี จี score ถูกปะแล้ววันนี้ อี เอส จี มาอีกถูกไหมถูกครับ อี เอส จี score อีกแต่สุดท้ายคนก็อยากแปลงไอ้สกอร์พวกนี้มาเป็นกี่บาทนะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าตอบไม่ได้ ถึงแม้คนจะพยายามจะ quantify ขึ้นมาอ่ะในห้องนี้ผมทราบว่า background บางท่านก็มาจากสายทางด้านของ quanti นะครับวิศวะวิทยาศาสตร์หมอนะที่นั่งฟังอยู่เนี่ยครับผมขอถามท่านเลยว่าเวลาเรา quantify อะไรจากข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นตัวเลขอะครับมันมี assumption ของโมเดลในการ quantify ใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วบางครั้ง assumption มันไม่ hold ตัวเลขก็เละเทะถูกไม่ถูกครับแต่เรามักจะขายตัวเลขเราไม่ขายตัว assumption คนไม่ซื้อ assumption มันก็ไม่คุยคุยกันไม่รู้เรื่องละ เออแล้วผม คือผมผมก็จบปริญญาเอกทางด้านของต้องทำโมเดลลิ่งอะนึกออกไหมผมก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าโมเดลนี้เหรอแล้วก็ถอยไปก่อน ก่อนที่ผมจะใช้โมเดลอะไรผมต้องเช็คว่า assumption ของโมเดลนั้นมัน valid หรือเปล่าแฟร์ไหม เออเราเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ valid น่ะ เราใช้ทำไม ถูกไหม คนพูดก็บอกว่าอาจารย์รู้จักกฎชาวดาวชาลส์ดาร์วินไหม อะไรที่มันยังใช้อยู่อะไรที่มันทำไมครับทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อะมันก็ใช้ ถ้ามันนั่นก็สูญพันธุ์ไป ผมก็บอกอ๋อแปลว่าโมเดลเละเทะก็ยังใช้กันอยู่ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าคนยังใช้อยู่ มันกลายเป็นว่าวันนี้ที่ใช้โมเดลแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะคนมันใช้ เออ ก็ดีนะ ตลาดก็ได้ออกมาราคาผิดๆไปเลย สุดท้ายผมก็เลยไม่ได้คอมเมนต์นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สอนทางด้าน Finance โดยตรงนะ แต่จะบอกว่าบัญชีก็เรียน Finance นะครับ แต่เราก็จะบอกว่าอ่ะเราสำรวมตัวเองเราขอกลับไปที่หลืบของเรา มุมมุมของเราคืองบการเงินของเราดีกว่านะครับ ก็เลยจะบอกว่าพวก assumption ของโมเดลมัน มันสำคัญนะฮะ คุณใช้โมเดลอะไรคุณ test ก่อนว่ามัน valid หรือเปล่า ไปต่อครับ นั้นข้อมูลเชิงคุณภาพอันนี้ไม่พูดแหละนะครับ แต่จะเป็นเน้นที่ข้อมูลเชิงอะไรครับ ปริมาณอ่ะผมทวงประโยคสีชมพูของผมครับ หาเงินมาลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนถูกไหม เราจะรู้จักเราจะมารู้จักข้อมูลของผลตอบแทนก่อน return ครับ ผลตอบแทนความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งในทางบัญชีมี สอง โลกครับ โลกของกำไรกับโลกของเงินสด โอเคไหมครับ มาแล้วนะครับ พอได้ สอง โลกแบบนี้นักลงทุนก็ต้อง judge ก่อนก็ต้องเลือกเอาว่าตกลงแล้วถ้าตูจะทำ valuation model ตูควรเอาโมเดล based on กำไรดีไว้ หรือจะเอา based on cash flow ดีทันปะ แล้วโมเดลมันก็ดันมีให้เลือก สอง แบบด้วยนะ ว่าแบบโมเดลนี้มัน based on กำไร โมเดลนี้ based on cash flow แล้ว cash flow ที่ base ก็ให้เลือกอีกนะ ว่าจะเอา cash flow จากอะไร จาก cash flow จาก operation หรือจะเอาจาก free cash flow หรือจะเอาจาก dividend ถูกไหมมีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยครับ แล้วท่านลองเดาสิครับ ถ้าท่านใช้โมเดลที่มาจากกำไร โมเดลที่มาจาก cash flow ที่เป็น dividend มาจากตัว free cash flow มาจาก operating cash flow ท่านว่าราคามันเท่ากันไหม ไม่เท่า ถูกไหม แล้วสุดท้ายคนก็จะมา bet มามาเขาเรียกอะไร มาขิงกันอะว่าโมเดลใครดีกว่าอะถ้าวันนี้โมเดลที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็ต้องทุกคนก็ต้องเทรดราคาด้วยกันดิ ถูกไม่ถูกครับอ่ะพูดไปแบบนี้เดี๋ยวไฟแนนซ์จะไม่ชอบหน้าผมอ่ะโอเค ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยใจเย็นบัญชีเลยให้ข้อมูลแล้วให้สุดท้ายคนใช้งบก็ไปคิดเอาเอง ข้อมูลของงบการเงินจึงให้ข้อมูลผลการดำเนินงานหรือ performance โอเคไหมครับ หรือผลตอบแทนเนี่ยนะผลตอบแทนความมั่งคั่งเนี่ยเรียกว่า performance ผลการดำเนินงานจึงมี สอง โลกเสมอ คือโลกของกำไรกับโลกของเงินสด โอเคไหมครับ เงินสดคือตัวอะไรครับ บนกระดานครับ bullet ที่ หนึ่ง ครับ cash flow free cash flow EBITDA โอเคไหมครับ สาม ตัวนี้เป็นตัวแทนของอะไรครับ cash flow เป็นผลการงานที่วัดจากมุมมองของเงินสด โอเคไหมครับ ถ้าไม่ชอบใช่ไหม มาที่กำไรสิกำไรก็คือ bullet ที่ สอง คือรายได้ลบค่าใช้จ่าย หรือต้นทุนก็คือกำไรทุกคนโอเคไหมครับ สอง ตัวนี้มันสำคัญนะครับ เพราะมันไม่ใช่ตัวทดแทนกัน ไม่ใช่ตัวที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันเป็นตัวที่เสริมกันอยู่ กำไรกำไรเยอะ cash flow ไม่มีก็ตาย ถูกไหมครับ cash flow มีแต่ไม่ได้มาจากการดำเนินงานคุณก็ตาย อ่ะลองดูแบบนี้ครับโอ้ยบริษัทนี้ cash flow ทำไมเยอะแยะจังเลยสภาพคล่องดีแน่ๆเลยถูกไหมอ่ะ cash flow เยอะนี่มีตังค์ชำระหนี้ถูกป่ะ cash flow มาจากไหนอ๋อมันมาจากการกู้แล้วก็ขายเศษซากเครื่องจักรทิ้งเอาไหม อ้าวดำเนินงานเป็นยังไงเอาติดลบ เอาแล้ว cash flow ทำไมเอามันกู้เยอะ แล้วไงว่าเอาก็เนี่ยไปกู้มาแล้วก็ไปขายเศษซากเครื่องจักรไป แล้วมันก็ถือเงินเอาไว้ แล้วแถมเอาเงินตรงเนี้ยก็ถือเอาไว้เป็นเงินสด อันนี้สภาพคล่องเงินสดดีมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อมสภาพคล่องมันทำงาน แต่ต่อมอนาคตไม่มี ทันไหมคำถามก็คือ โอ้ยอาจารย์อย่างเงี้ยหุ้นต้องขึ้นเพราะ cash flow วันนี้มันมีวันนี้มันมีอนาคตมันไม่มีไง ทันปะเพราะนั้นมันก็เลยต้องบอกว่าว่าเออเวลามองต้องมองให้รอบ เพราะฉะนั้นอีกทีนะครับสาม bullet แรกโอเคไหมครับ bullet ที่ หนึ่ง คืออะไรนะอีกทีนะครับก็คือ cash flow สอง bullet นี้จะกลั่นตัวออกมาเป็นกำไร แล้วสาม bullet ข้างบนให้ข้อมูลอะไรในประโยคสีชมพูครับ ผล
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ตอบแทน โอเคป่ะ แต่ผลตอบแทนมันต้องมีอะไรมาสร้างถูกไม่ถูกครับ ตัวที่ใช้สร้างผลตอบแทนคือ resource หรือทรัพยากรหรือเงินลงทุน ถูกไม่ถูกครับ บัญชีเรียกตัวนี้ว่า asset หรือสินทรัพย์ โอเคไหมครับ สินทรัพย์ เพราะฉะนั้นประโยคสีชมพูอยากรู้ไหมว่าเขาไปลงทุนในอะไร เราก็ต้องไป assess ดูสินทรัพย์ ถูกไม่ถูกครับ สินทรัพย์เหมือนกับ portfolio ของการลงทุน คุณเปิดดูสินทรัพย์ ในสินทรัพย์จะมีสินทรัพย์บรรทัดที่ หนึ่ง ยันบรรทัดที่ N ถูกไม่ถูกครับ แสดงว่าแต่ละบรรทัดของสินทรัพย์มันคือ portfolio ของการลงทุนของกิจการ ชัดไหม เปิดงบดุลดูสินทรัพย์ พอร์ตลงทุนเลยของการลงทุนของกิจการอ่ะท่านคิดว่าท่านเป็นนักลงทุนเนี่ยท่านมองพอร์ตของท่านเนี่ยการเปลี่ยนพอร์ตเนี่ยมีผลกระทบไหม มีเหมือนกันถ้าโครงสร้างสินทรัพย์เปลี่ยน มีสิทธิ์ไหมครับ มันจะกระทบกับผลตอบแทนที่จะสร้าง มี แล้วมีสิทธิ์ไหมครับ โครงสร้างสินทรัพย์เปลี่ยนมันอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ financing ก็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 ใช่อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าอยากรู้เรื่องของพอร์ตของการลงทุนนะดูที่ไหนครับ สินทรัพย์โอเคไหมครับ สินทรัพย์มันก็จะมีคำว่า asset มีคำว่าเงินลงทุน มีคำว่า capex อ่าเดี๋ยวค่อยๆเรียนๆกันไปนะครับ สินทรัพย์นักนักเพื่อนๆนักลงทุนของท่านรุ่นก่อนๆก็ถามผมว่าทำไมบัญชีไม่เรียกทรัพย์สิน โอเคไหมครับ ทรัพย์สินเป็นภาษาทางกฎหมายเนาะสินทรัพย์เป็นภาษาทางบัญชี มันต่างกัน จริงๆนะผมว่ามันเหมือนกันเกือบเกือบจะเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าบัญชีจะมองแบบนี้ครับ บัญชีจะมองว่าสินทรัพย์มันคือ resource ถ้าเอานิยามเป๊ะๆมันคือทรัพยากร อันนี้ไม่ต้องจดนะครับ แค่ฟังเฉยๆนะครับ สินทรัพย์คือทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจที่กิจการควบคุมได้ โอเคไหมครับ แล้วทรัพยากรมันต้องมี potential ในการสร้างประโยชน์ในอนาคต ฟังแล้ว make sense ไหมครับ ทรัพยากรที่ control ถูกป่ะครับ เรา control เราแค่ control นะ การ control ประโยคไหนไหมครับ บอกว่าเราต้องมีกรรมสิทธิ์ทางกฎหมาย ไม่มีแค่ control ได้ ดังนั้นรถยนต์เช่าซื้อ ผมไม่เช่าซื้อรถยนต์มา ผมไม่ได้เป็นเจ้าของทางกฎหมาย แต่ผมสามารถครอบครองรถยนต์ control มันใช้มันในการสร้างผลตอบแทนได้ไหมครับ อันนั้นน่ะสินทรัพย์แต่ไม่ใช่ทรัพย์สิน ทันไหม แล้วสินทรัพย์วันนี้ที่ใหญ่ที่สุดที่คุณต้องรู้จักมันคือ อาร์ โอ ยู เคยได้ยินไหมครับ สินทรัพย์สิทธิการใช้บนหน้างบดุล เดี๋ยวจะให้ดูว่าคืออะไร สินทรัพย์สิทธิการใช้หรือ rights of use asset จะเกิดขึ้นกรณีที่บริษัทนั้นไปเช่าครับ ไปเช่าสินทรัพย์มา อย่างเช่นเดาครับ กลุ่มนี้มีไหม Central Retail Corporation Centel มีไหม Minor มีไหม เอ็ม เค สุกี้มีไหม เดี๋ยว เอ็ม เค จะบอกมั่นคงเคอาการ เอา เอ็ม เค สุกี้ M อ่ะ M อ่ะมีไหม มีเพราะเขาต้องไปเช่าถูกป่ะเวลาไปเช่าปั๊บมันจะเกิด อาร์ โอ ยู หรือสินทรัพย์สิทธิการใช้ ตัวนี้เป็นสินทรัพย์แต่ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่บัญชีบอกฉันไม่แคร์หรอกฉันแคร์สินทรัพย์ ทรัพย์สินบางตัวมันมีความหมายเกินกว่าที่บัญชีจะเอามาเป็นของเป็นสินทรัพย์ได้ เช่นทรัพย์สินทางปัญญา intellectual property เรา book ไหม บางตัว book ได้ แต่บางตัวมัน book ไม่ได้ไง ชื่อเสียงเนี่ย book ได้ไหม ลองให้บริษัทมา book ชื่อเสียงคุณว่างบเป็นไง โอ้โห แกว่งเลยใช่ไหมครับบางคนก็บอกอาจารย์ถ้าเรา book พวก intellectual property reputation หรือ potential growth ได้นะ วันนี้ พี บี วี อ่ะ gap มันจะลดลงก็ถูก แต่ปัญหานักบัญชีคือแล้วเราจะวัดมูลค่าให้น่าเชื่อถือได้อย่างไร ถูกไม่ถูกครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเน้นที่คำว่าอะไรครับ สินทรัพย์หรือ asset ถูกไหมครับอ่ะอีกทีประโยคสีชมพูครับ หาเงินมาลงทุนสร้างผลตอบแทน เรา take care เรื่องผลตอบแทนละ take care เรื่องเงินลงทุนละคำตอบต่อไปก็คือ แล้วเงินที่มาลงทุนหามาจากไหน โครงสร้างของเงินทุนครับ capital ครับ มันมีอยู่สองแหล่งเงินเขากับเงินเราถูกปะเงินเขาก็คือ debt เงินเราคือ equity พวกเราเคยได้ยินไหมครับ เวลาเขาสื่อสารเรื่องของโครงสร้างเงินทุนเนี่ยเขาจะสื่อสารผ่านอัตราส่วนตัวหนึ่งง่ายๆ เรียกว่า ดี อี ratio เคยได้ยินไหมครับ ดี อี ratio เวลาเราพูด ดี อี ratio เนี่ยนั้นมันเป็นประโยคกิ๊บเก๋นะฮะเป็นเป็นประโยคที่เขาพูดสื่อสารโครงสร้างเงินทุนให้มันดูรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความหมายในตัวมันเอง เช่น บริษัทเนี้ยเรา target เลย ดี อี หนึ่งเท่า ถ้า ดี อี หนึ่งเท่าแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเงินทุน สอง บาทที่ลงทุนใน asset น่ะสองบาทเนี้ยหนึ่งบาทมาจาก debt อีก หนึ่ง บาทมาจาก equity ทันไหม โอเคไหมครับอ่ะคำถามครับ ถ้าเราไป increase ดี อี ratio ภาพมันอาจจะมองไม่เห็นเรื่องของก็ก็ increase ก็ increase ไป แต่สุดท้ายเงินใช่ไหมก็มาโปะอยู่ในสินทรัพย์ แต่คำถามครับ ถ้าเราไป increase ดี อี ratio สิ่งที่ต้องระวังคือสภาพคล่องไหม เราต้องระวังกำไรไหมมันมันพอ cover ดอกเบี้ยหรือเปล่าถูกไหมครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับมันจะมีตัวที่มันต้องทำไมครับมาสะกิดไอ้ต่อมของตัวผลตอบแทนถูกไหมกับสภาพคล่องที่เป็น cash ถูกไหมถูกครับนี่แหละครับความสัมพันธ์ของประโยคสีชมพูที่ผมเล่าอ่ะมันมีอ่ะมันมีตัวเชื่อมต่อกันอยู่ มันจะหมุนไปเรื่อยๆ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูงบดูงบงบเดียวได้ไหม เขาสร้างให้มาดูเท่าไหร่ครับสี่บวกหนึ่ง นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ผมสัมผัสจะดูแค่งบดุลกับงบไม่ดุลไม่ใช่งบดุลกับงบอะไรครับกำไรขาดทุนถูกไหมงบกระแสเงินสดก็ไม่ได้ดูงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของก็ไม่ดูและเลวร้ายกว่านั้นหมายเหตุไม่เคยอ่าน ผมว่าอย่างเงี้ยอย่าลงทุนเลยอย่างเงี้ยคุณไปใช้พวกไปจ้าง professional investor ดีกว่า ถูกไม่ถูกครับนะครับวอร์เรน บัฟเฟตเคยพูดนะครับขออนุญาต quote นะครับก็คือ ถ้าคุณไม่สามารถจะเข้าใจงบการเงินหรือมีความรู้ในการลงทุนคุณไม่ควรลงทุนด้วยตัวเองประโยคนี้มันถูกนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านเนี่ยนะครับประโยคสีชมพูของผมมันถูก reflect อยู่ในสี่บวกหนึ่ง ทันไหมครับอืมและบางบริษัทเนี่ยไปดูแล้วหน้างบเนี่ยอาจจะให้ข้อมูลได้อย่างจำกัดเช่น ถ้าเราไปดู performance นะครับกำไรขาดทุนของพวกรับเหมาก่อสร้าง โห กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นอ่ะถ้ามองแบบผิวๆก่อนกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นทั้งตัวบาทและตัวเปอร์เซ็นต์ดีไหมอ่ะถ้าภาพรวมดี แต่สำหรับสำหรับลักษณะของรับเหมาก่อสร้างครับการที่กำไรขั้นต้นมันเพิ่มขึ้น มันต้องระวังนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันมันอาจจะทำอะไรนะครับโปรเจกต์ตั้งแต่ margin fund ยันเรือรบอะ ทำไหมครับแล้วรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันใช้วิธีการรับรู้รายได้โดยใช้ percentage of completion คือร้อยละของงานที่อะไรครับทำเสร็จ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าในปีนั้นโชคดีว่าโปรเจกต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันอาจจะอยู่ใน stage ของการรับรู้รายได้ในส่วนที่มันรับรู้แบบเสร็จเยอะ ได้ไหมและเป็นโปรเจกต์ที่กำไรเยอะกว่าปีที่แล้วเป็นไปได้ไหมมันนำพาให้มันโตไง ถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจ หลักบัญชีสำคัญไหม อ่ะสำคัญซึ่งคือหลายๆคนก็ถามผมว่าเอาแล้วถ้าเกิดผมต้องเข้าใจผมต้องเข้าใจขนาดไหนผมก็บอกว่าคุณวิเคราะห์ธุรกิจแบบไหนถ้าธุรกิจที่มันมีโมเดลในการทำธุรกิจยากมาตรฐานบัญชีมันจะยากถูกไหม หลายคนก็ด่านักบัญชีก่อนเลยว่าทำไมนักบัญชีต้องทำเรื่องยุ่งยากวะเนี่ยวันนี้มาตรฐานยากจังผมก็บอกว่าก็คุณเล่นท่ายากอ่ะ คุณเล่นท่ายากมาเราก็ยากไปเพราะไม่งั้นน่ะกระจกใบนี้มันสะท้อนภาพออกมาไม่ได้ทันไหม คุณเล่นโมเดล business model ที่มันซับซ้อนเราก็ต้องทำมาตรฐานให้มันเป๊ะ พอมาตรฐานมันมันเป๊ะปั๊บเนี่ยก็มาว่าเราว่าเราเรื่องเยอะถูกไหมครับแต่ทั่วโลกก็ใช้มาตรฐาน ไอ เอฟ อาร์ เอส เคยได้ยินใช่ไหมครับมาตรฐานระหว่างประเทศเนาะมีของ ยู เอส ก็ ยู เอส ไป ไอ เอฟ อาร์ เอส ของ ยู เอส เนี่ยคล้ายกันหลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากแค่ประเทศเราประเทศเดียว แต่ถ้าแฟร์ๆครับงบการเงินน่ะมันอ่านแล้วถ้าอ่านแล้วอ่านยากอ่านแล้วเข้าใจยากแสดงว่ามันกำลังบอกว่า business model ธุรกิจมันไม่ธรรมดา อ่านไปแล้วรายการในงบการเงินในงบดุลงบกำไรขาดทุนอ่านแล้วแล้วเหวอ เจอของไม่ธรรมดา ทันไหมครับ มันก็ต้องการจะบอกแบบนั้นนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลสำคัญนะครับ จากข้อมูลประโยคสีชมพูของผมนะครับ ผมทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เลยทำเป็นประโยคนี้นะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า ห้าร้อย วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เนื้อหาการลงทุนกว่า สี่ร้อย ไฟล์มากกว่า สองหมื่น หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์